สามวันหลังเหตุการณ์ หวังยฺหวี่วิวัฒนาการ เสียงเคาะประตูหนักๆดังขึ้นที่หอพักของทีมชรีกในยามค่ำคืน ชายแปลกหน้าในเสื้อคลุมเดินทางสีดินเผา ยืนอยู่ที่หน้าประตู พร้อมด้วยจดหมายผนึกตราสัญลักษณ์ค้อนกับดวงจันทร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันศิลาเวท หนึ่งในสี่สถาบันชั้นนำของทวีป ผมชื่อเหลียงเจิ้น ทูตจากศิลาเวท เขาพูดด้วยน้ำเสียงเป็นทางการ แต่แฝงความเย่อหยิ่ง ขอพบหัวหน้าทีมชรีก ถังซาน เปิดประตูรับจดหมาย ผมคือถังซาน มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เหลียงเจิ้น ส่งจดหมายพร้อมคำพูดสั้นๆ การประลองระหว่างสถาบันได้กำหนดการแล้ว และศิลาเวทขอเริ่มการท้าดวลพิเศษกับชรีกล่วงหน้า ในจดหมายเขียนข้อความอันกระทันหัน ตามธรรมเนียมโบราณ สถาบันที่เพิ่งได้รับผู้พิทักษ์ราชา ต้องพิสูจน์ความเหมาะสมด้วยการเผชิญหน้ากับสถาบันที่เก่าแก่ที่สุดในหนึ่งเดือน หากปฏิเสธ สถาบันทั้งหมดจะไม่รับรองสถานะดังกล่าว เสี่ยวอู่อ่านจดหมายด้วยความไม่พอใจ นี่มันบังคับให้เราสู้ ไดหมู่ใบขมวดคิ้ว ศิลาเวท สถาบันที่เชี่ยวชาญวิชาป้องกันแบบสุดโขก พวกเขามีชื่อเสียงในการทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้ด้วยความเหนื่อยล้า เหลียงเจิ้น พูดเสริมว่า และตามกฎแล้ว การท้าดวลต้องใช้สิ่งที่ได้มาใหม่เป็นเดิมพัน เขามองตรงไปที่หวังยฺหวี่ที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง ถ้าชรีกแพ้ สิ่งมีชีวิตลูกผสมนั้นจะต้องถูกโอนไปอยู่ภายใต้การดูแลของศิลาเวท จูจูชิง พูดอย่างเย็นเยือกว่า แล้วถ้าพูดขุนแพ้ล่ะ เหลียงเจิ้น ยิ้มบางๆว่า ศิลาเวทจะมอบศิลาใจราชาหนึ่งในสมบัติล้ำค่าที่ช่วยเพิ่มพลังจิตให้กับทีมผู้ชนะ เขาหันหลังจะเดินไป แต่หยุดครู่ การประลองจะมีขึ้นในสิบวันที่ลานสังหารนอกการระหว่างสถาบัน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทดสอบที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่พวกท่านจะเคยเจอ เมื่อเขาจากไป ความตึงเครียดก็แผ่คลุมทั่วห้อง เท่ายิง เดินออกมาจากเงามืด พวกเขาเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่ข้าคาด นี่ไม่ใช่การท้าดวลธรรมดา ท่านมองจดหมายอย่างมีความหมาย มีคนในสภาอยากเห็นความสามารถของหวังยฺหวี่ และพร้อมจะสบรัดเอาออกไปจากเรา ในห้องประชุมลับ เท่ายิงและอาจารย์ใหญ่ เผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการท้าดวล การประลองกับศิลาเวทไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดา อาจารย์ใหญ่อธิบาย พร้อมกับแผ่แผนที่ลานสังหารนอกการ ท่านชี้ไปที่แผนที่ซึ่งแบ่งเป็นสามเขตชัดเจน บททดสอบแรก คือเขาวงกตศิลาเปล่งปัญญา ทีมต้องแก้ปริศนาภายในเวลาที่กำหนด โดยถูกโจมตีจากสิ่งมีชีวิตหินเวท บททดสอบที่สองคือสะพานสายลมแห่งความทรหด การทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจภายใต้แรงกดดันจากพลังเวท บททดสอบที่สามคือการประจันหน้ากับผู้คุมกันศิลา การต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตหินยักษ์ที่ศิลาเวทควบคุมได้ ได้มู่ใบ ครุ่นคิด แต่ละบททดสอบเน้นด้านที่ต่างกัน ต้องใช้ทั้งปัญญา ความทรหด และการต่อสู้ จูจูชิน และพวกเรามีเวลาเตรียมตัวเพียงสิบวัน เสี่ยวอู่กอดหวังหยุยไว้ เราจะทำได้ใช่ไหม หวังหยุยส่งเสียงร้องเบาๆ และเปล่งแสงไฟผสมฟ้าอ่อนๆ ราวกับว่า หนูจะช่วย ถังซาน วิเคราะห์แผนที่ เราต้องฝึกแบบเร่งด่วนและเฉพาะทาง เขามองสมาชิกทีมแต่ละคน มู่ใบ และจูจูชิง เน้นการทนทานและความเร็วในสภาพแวดล้อมกดดันสูง หนิงหรงหรง ต้องฝึกเสริมพลังต่อเนื่องเป็นเวลานาน ส่วนผมกับเสี่ยวอู่ เขาหยุดพักครู่ ต้องฝึกการประสานพลังกับหวังหยุยและลูกฟินิกซ์น้อย ให้สามารถใช้พลังผสมไฟ ฟ้า ชีวิต ในการแก้สถานการณ์ต่างๆได้ เท่ายิ่ง พยักหน้าอย่างหนักแน่นว่า และข้ามีเครื่องมือช่วยฝึกพิเศษจากสภาให้ใช้ในช่วงสิบวันนี้ เขาเปิดตู้เก็บอุปกรณ์ขนาดใหญ่ เผยให้เห็นหินสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงสามก้อน นี่คืออุปกรณ์ฝึกขั้นสูง สามารถสำรองสภาพแวดล้อมของลานสังหารนอกการได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียคือมันใช้พลังงานวิญญาณมหาศาล และอาจสร้างความเครียดให้กับผู้ฝึกได้ อาจารย์ใหญ่ เตือนว่า การฝึกนี้เสี่ยง แต่จำเป็น พวกเจ้าไม่เพียงแต่ต้องชนะ แต่ต้องชนะอย่างเด็ดขาด เพื่อพิสูจน์ให้ทุกสถาบันเห็นว่า การเป็นผู้พิทักษ์ราชาของชรีกนั้นชอบธรรม การฝึกหนักสิบวันเริ่มต้นขึ้นในวันนั้นเอง และในค่ายของศิลาเวทที่อยู่ห่างออกไป ผู้ฝึกหินหนุ่มคนหนึ่งกำลังจ้องมองคริสตัลที่แสดงภาพทีมชรีก ด้วยดวงตาที่แวววาวด้วยความสนใจอย่างลึกซึ้ง
หินสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริง ก้อนแรกเปล่งแสงสีน้ำตาลทอง และดูดซับสมาชิกทีมชูลีกเข้าไปในโลกฝึกหัดในพริบตา ภายในเป็นเขาวงกตหินสีเทาขนาดมหึมา ที่ผนังสลักด้วยอักษรรูนโบราณ ซึ่งเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ ทางเดินแคบลงทุกนาที และมีเสียงก้าวเท้าหนักๆ ดังมาจากรอบๆ นี่คือการจำลองเขาวงกตศิลาเปล่งปัญญา เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เสียงของเท่ายิ่งดังผ่านการสื่อสารทางจิต พวกเจ้ามีเวลาสามชั่วโมง หาทางออกให้เจอในขณะที่ต้องหลบเลี่ยง โกเลมเฝ้ายาม ที่จะปรากฏตัวทุกสิบนาที โกเลมเฝ้ายาม สิ่งมีชีวิตหินรูปร่างคล้ายมนุษย์ ยากจะทำลายด้วยการโจมตีธรรมดา ปรากฏตัวตรงทางแยกแรกทันที แผน ถังซานสั่ง หนิงรงหลง เสริมพลังการเคลื่อนไหวให้จูจูฉิง เธอทำหน้าที่ล่อมันไป มู่ไปบือ สร้างทางแตก เสี่ยวอู่กับผมจะอ่านอักษรรูน จูจูฉิงใช้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นกระโจนผ่านโกเลมอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดความสนใจของมัน ส่วนไดมู่ไปใช้พลังเสือเท้าทุบผนังหินเพื่อเปิดทางใหม่ แต่ผนังกลับคืนสภาพเดิมในสามวินาที ต้องแก้ปริศนาอักษรรูน เสี่ยวอู่ตะโกน ขณะที่เธอกับถังซานจ้องอักษรที่กำลังเปลี่ยนไป พวกมันคือสมการเวท หาคำตอบถึงจะเปิดทางได้ หวังหยัวที่บินตามมาด้วยส่งเสียงร้อง และใช้จะงอยปากจิ้มไปที่อักษรรูนชุดหนึ่ง ปิ๊บ นี่คำตอบ มันส่งความรู้สึกมา ปรากฏว่า ดวงตาสองสีของหวังหยัว สามารถเห็นรูปแบบที่ซ่อนอยู่ในอักษรรูนที่มนุษย์มองไม่เห็น ใช้พลังผสม ถังซานเข้าใจทันที เสี่ยวอู่ส่งพลังชีวิตสีเขียวมรกตไปให้หวังหยัว ให้มันใช้พลังไฟและฟ้าจับคู่กับอักษรรูน เสี่ยวอู่ปล่อยพลังชีวิตสีเขียวมรกตออกมา หวังหยัวดูดซับและปล่อยพลังงานไฟฟ้าผสมออกมาเป็นลำแสงเล็กๆ ยิงไปที่อักษรรูน อักษรรูนเปล่งแสงและเปิดทางแคบขึ้น แต่มันเปิดเพียงสิบวินาทีก่อนจะปิดอีกครั้ง เร็ว รีบวิ่งผ่านไปนะ ทุกคนรีบวิ่งผ่านไปได้ทันเวลา แต่เมื่อผ่านไปได้ ทางกลับแคบลงกว่าเดิม และเสียงก้าวเท้าของโกเลมหลายตัวก็ดังขึ้นจากทุกทิศ นี่คือบทเรียนแรก เสียงเท่ายิ่งดังขึ้นอีกครั้ง การแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน อาจพาพวกเจ้าไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่า ต้องคิดหลายขั้น ไดมู่ไปเหนื่อยหอบ แล้วเราจะฝึกยังไงในสิบวัน ถังซานมองหวังหยัวที่เริ่มเหนื่อย เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด และหวังหยัวคือกุญแจสำคัญ เพราะการท้าดวลจริง เราอาจมีแค่หนึ่งโอกาสเท่านั้น หลังจากพักผ่อนสั้นๆ ทีมชุรีกลับเข้าสู่หินจำลองอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขาเตรียมแผนใหม่ ครั้งนี้เราจะไม่รีบร้อน ถังซานอธิบายแผนให้ทีมฟัง เราต้องอ่านอักษรรูนทั้งหมดก่อน ค่อยตัดสินใจ
นิ่งรงหลง พยักหน้า และฉันจะเสริมพลังให้หวังหยัวเป็นพิเศษ เพื่อให้มันสามารถใช้ดวงตาสองสีได้นานขึ้น เมื่อเข้าไปในเขาวงกตอีกครั้ง ทีมใช้วิธีใหม่ แทนที่จะรีบหาทางออก พวกเขาหยุดที่ทางแยกแรก และให้หวังหยัวสแกนอักษรรูนทั้งหมดในบริเวณนั้น หวังหยัวบินรอบสังเกต ส่งความรู้สึกมา หนูเห็น รูปแบบ เชื่อมโยงกัน ไม่ใช่แค่คำตอบเดียว แต่เป็นลำดับ ลำดับ เสี่ยวอู่ตื่นเต้น หมายความว่าถ้าเราแก้ตามลำดับที่ถูกต้อง ทางจะเปิดกว้างขึ้นและคงอยู่ได้นานกว่า จูจูฉิง วิเคราะห์ และโกเลมจะปรากฏตามจังหวะที่กำหนด ถ้าเรารู้ลำดับ เราก็หลบได้ล่วงหน้า ทีมเริ่มแก้ปริศนาตามลำดับที่หวังหยัวค้นพบ อักษรรูนแรกเปิดทางแคบๆ อักษรรูนที่สองขยายทางให้กว้างขึ้น และอักษรรูนที่สามสร้างทางลัด สำเร็จแล้ว ไดมู่ไปตะโกน ขณะที่ทีมวิ่งผ่านทางลัดไปได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อถึงทางแยกที่สามอักษรรูนที่นี่ซับซ้อนกว่าเดิมมาก หวังหยัวส่งความรู้สึกกังวล หนูเห็น รูปแบบหลาย แต่ไม่แน่ใจว่าอันไหนถูก ไม่เป็นไร ถังซานปลอบใจ เรามีเวลา และเรามีกันและกัน ทีมเริ่มทำงานร่วมกัน นิงรงหลงเสริมพลังให้หวังหยัว มู่ไปบื้อและจูจูฉิง เฝ้าระวังโกเลม ส่วนถังซานและเสี่ยวอู่ ช่วยกันวิเคราะห์อักษรรูน ในที่สุดพวกเขาก็พบคำตอบ แต่ใช้เวลามากกว่าครั้งแรกถึงสองเท่า แต่ครั้งนี้ เท่ายิ่งดังขึ้น พวกเจ้าไม่ต้องรีบร้อน และทางที่เปิดขึ้นจะคงอยู่ได้นานกว่า
หลังจากผ่านเขาวังกตได้สำเร็จ ทีมชเร็กต้องเผชิญกับบททดสอบที่สองสะพานสายลม ที่ทอดยาวข้ามหุบเขาลึก นี่คือการจำลองสะพานสายลมแห่งความทรหด เท่ายิ่งอธิบาย แรงกดดันจากพลังเวทจะเพิ่มขึ้นทุกนาที พวกเจ้าไม่เพียงแค่ต้องเดินข้ามสะพาน แต่ต้องรักษาสมดุลและความแข็งแกร่งของจิตใจด้วย เมื่อก้าวเท้าขึ้นสะพานครั้งแรก แรงกดดันมหาศาลก็ถาโถมเข้ามาทันทีอ้อนิ้งหลงหลงสะดุดล้ม แต่จูจู้ชิงคว้าตัวเธอไว้ทันเวลา ระวัง ไดหมู่ไปตะโกน แรงกดดันนี้ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ มันโจมตีจิตใจด้วย ทีมเริ่มรู้สึกถึงความกดดันทางจิต ความกลัว ความสงสัย และความเหนื่อยล้าเริ่มรุมเร้า ไม่ ไม่ได้แล้ว เสี่ยวอู่หยุดยืน ฉันรู้สึกเหมือนมีใครกำลังบอกให้ฉันยอมแพ้ ถังซานใช้พลังจิตต่อต้าน นี่คือการทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจ เราต้องรวมพลังกัน หวังยวี่ส่งเสียงร้องและเปล่งแสงไฟฟ้าอ่อนๆ ราวกับกำลังให้กำลังใจ พลังชีวิต เสี่ยวอู่ปล่อยพลังสีมรกตออกมา ห่อหุ้มทีมทั้งหมด นี่จะช่วยให้เรารักษาสมดุลได้ ทีมเริ่มเดินต่อไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง หนิงหลงหลงเสริมพลังให้ทุกคน มู่ไปเล่จูจู้ชิงช่วยกันพยุงทีม ส่วนถังซานนำทางและวิเคราะห์แรงกดดัน เมื่อถึงกลางสะพาน แรงกดดันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ไม่ ไม่ไหวแล้ว หนิงหลงหลงเริ่มทรุดลง อย่ายอมแพ้ ไดมู่ไปตะโกน เรามาไกลเกินไปแล้ว ในวินาทีนั้น วังยี่และลูกฟีนิกซ์น้อยบินมาถึง และเปล่งแสงไฟฟ้าผสมกัน สร้างเกราะป้องกันรอบทีม นี่คือพลังผสมที่แท้จริง ถังซานตื่นเต้น ไฟให้ความอบอุ่น ฟ้าให้ความเร็ว และพลังชีวิตให้ความแข็งแกร่ง ทีมเดินต่อไปด้วยความมั่นใจมากขึ้น และในที่สุดก็ข้ามสะพานไปได้สำเร็จ บททดสอบสุดท้ายเริ่มต้นขึ้น ทีมชเร็กต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตหินยักษ์ที่ศิลาเวทควบคุมได้ นี่คือผู้คุ้มกันหิน เท่ายิ่งอธิบาย มันแข็งแกร่งกว่าโกเลมธรรมดาหลายเท่า และสามารถควบคุมหินรอบตัวได้ พวกเจ้าต้องหาวิธีทำลายมันให้ได้ ผู้คุ้มกันหินยักษ์สูงกว่า สิบ เมตร ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน แผน ถังซานสั่ง มู่ไปและจู่จู้ชิงโจมตีจากด้านข้าง หนิงหลงหลงเสริมพลัง เสี่ยวอูกับผมจะหาจุดอ่อน มู่ไปใช้พลังเสือขาวพุ่งเข้าโจมตี แต่ผู้คุ้มกันหินใช้กำแพงหินป้องกันได้ทันที มันแข็งแกร่งเกินไป จู่จู้ชิงตะโกนขณะหลบการโจมตีด้วยหินที่พุ่งมา วังยุ่ยบินวนรอบๆ ส่งความรู้สึกมา หนูเห็นจุดอ่อนที่ข้อต่อ แต่ต้องโจมตีพร้อมกัน เข้าใจแล้ว ถังซานตอบ เราต้องโจมตีทุกจุดอ่อนพร้อมกัน ทีมเริ่มทำงานประสานกัน หนิงหลงหลงเสริมพลังให้ทุกคน มู่ไปเล่จูจู้ชิงโจมตีจากด้านข้าง ส่วนถังซานใช้ย่าเงินน้ำเงินรัดข้อต่อ และเสี่ยวอู่ใช้พลังชีวิตช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง แต่ผู้คุ้มกันหินยังคงแข็งแกร่งเกินไป ต้องใช้พลังผสมแล้ว เสี่ยวอู่ตะโกน วังยี่ใช้พลังไฟฟ้าโจมตีจุดอ่อนที่เราทำไว้ วังยี่ปล่อยพลังงานไฟฟ้าผสมออกมาเป็นลำแสงพุ่งตรงไปที่ข้อต่อที่ทีมทำลายไว้ แครก ข้อต่อแตก ผู้คุ้มกันหินเริ่มอ่อนกำลังลง ตอนนี้ทุกคนโจมตีพร้อมกัน และในที่สุดก็ทำลายผู้คุ้มกันหินได้สำเร็จ
หลังจากผ่านสามบททดสอบได้สำเร็จ ทีมเซเรก เริ่มฝึกแบบรวมทีมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การท้าดวลจริงจะยากกว่าการจำลองมาก อาจารย์ใหญ่อธิบาย พวกเจ้าต้องฝึกให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทีมเริ่มฝึกกลยุทธ์ใหม่ การใช้พลังผสมระหว่างหวังหยุย ลูกฟินิกซ์น้อยและสมาชิกทีม แผนแรกถังซานอธิบาย เมื่อเจอเขาวงกตเราจะใช้หวังหยุยสแกนอักษรรูนทั้งหมดก่อน แล้วค่อยแก้ตามลำดับ แผนที่สองไต่มู่ไปต่อ เมื่อเจอสะพานสายลม เราจะใช้พลังผสมสร้างเกราะป้องกันตั้งแต่ต้น และแผนที่สามจูเจียวชิงเสริม เมื่อเจอผู้คุ้มกันศิลา เราจะโจมตีจุดอ่อนพร้อมกันทันที ทีมเริ่มฝึกซ้ำๆ จนกระทั่งสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ดีมาก เท่ายิ่งชม แต่จำไว้ว่าการท้าดวลจริงจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น พวกเจ้าต้องพร้อมปรับแผนทันที ในระหว่างการฝึก หวังหยุยและลูกฟีนิกซ์น้อยก็พัฒนาความสามารถขึ้นเรื่อยๆ พวกมันสามารถใช้พลังผสมได้นานขึ้น และทรงพลังมากขึ้น อีกห้าวัน ถังซานนัดวัน เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด ทีมฝึกต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมสำหรับการท้าดวลที่กำลังจะมาถึง วันสุดท้ายก่อนการท้าดวลมาถึง ทีมเสเรกได้พักผ่อนและเตรียมตัว วันนี้พวกเจ้าไม่ต้องฝึกหนัก เท่ายิ่งกล่าว ให้พักผ่อนและเตรียมจิตใจให้พร้อม ในห้องประชุม เท่ายิ่งและอาจารย์ใหญ่เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม มีบางอย่างที่ข้าต้องบอกพวกเจ้า เท่ายิ่งเริ่มต้น การท้าดวลครั้งนี้ไม่ใช่แค่การประลองธรรมดา มีคนในสภาต้องการหวังหยุย และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อได้มันไป หมายความว่า ถังซานถาม หมายความว่าพวกเขาอาจใช้วิธีสกปรก อาจารย์ใหญ่ตอบ พวกเจ้าต้องระวังตัวให้มาก เสี่ยวอู่กอดหวังหยุยไว้ เราจะปกป้องมันแน่นอน และอีกอย่างเท่ายิ่งต่อ ถ้าพวกเจ้าแพ้ไม่ใช่แค่หวังหยุยเท่านั้น แต่สถานะผู้พิทักษ์ราชาของเสเรก็จะถูกยกเลิกด้วย ความตึงเครียดแผ่คลุมทั่วห้อง แต่ถ้าพวกเจ้าชนะเท่ายิ่งยิ้ม เสเรกจะได้รับการยอมรับจากทุกสถาบัน และหวังหยุยจะปลอดภัย เราจะชนะถังซานกล่าวด้วยความมั่นใจ เพราะเรามีกันและกัน ทีมเตรียมตัวพร้อมสำหรับการท้าดวลในวันพรุ่งนี้ วันสุดท้ายก่อนการท้าดวลมาถึง ทีมเชรคได้พักผ่อนและเตรียมตัว วันนี้พวกเจ้าไม่ต้องฝึกหนัก เท่ายิ่งกล่าว ให้พักผ่อนแล้วเตรียมจิตใจให้พร้อม ในห้องประชุม เท่ายิ่งและอาจารย์ใหญ่เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม มีบางอย่างที่ข้าต้องบอกพวกเจ้า เท่ายิ่งเริ่มต้น การท้าดวลครั้งนี้ไม่ใช่แค่การประลองธรรมดา มีคนในสภาต้องการหวังยวี่ และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อได้มันไป หมายความว่า ถังซานถาม หมายความว่าพวกเขาอาจใช้วิธีสกปรก อาจารย์ใหญ่ตอบ พวกเจ้าต้องระวังตัวให้มาก เสี่ยวอู่กอดหวังยฺหวี่ไว้ เราจะปกป้องมันแน่นอน และอีกอย่างเท่ายิ่งต่อ ถ้าพวกเจ้าแพ้ ไม่ใช่แค่หวังยฺหวี่เท่านั้น แต่สถานะผู้พิทักษ์ราชาของเชรกก็จะถูกยกเลิกด้วย ความตึงเครียดแผ่คลุมทั่วห้อง แต่ถ้าพวกเจ้าชนะ เท่ายิ่งยิ้ม เชรกจะได้รับการยอมรับจากทุกสถาบัน และหวังยฺหวี่จะปลอดภัย เราจะชนะ ถังซานกล่าวด้วยความมั่นใจ เพราะเรามีกันและกัน ทีมเตรียมตัวพร้อมสำหรับการท้าดวลในวันพรุ่งนี้ รุ่งเช้าวันท้าดวล ทีมเชรกออกเดินทางไปยังลานสังเวยนอกการ ลานสังเวยนอกการอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณครึ่งวัน อาจารย์ใหญ่อธิบาย มันเป็นสถานที่พิเศษที่สร้างขึ้นโดยผู้ดูแลดั้งเดิม เพื่อใช้ในการประลองระหว่างสถาบัน ระหว่างทางทีมเห็นสถาบันอื่น ๆ หลายแห่งกำลังเดินทางไปในทิศทางเดียวกัน ดูเหมือนว่าการท้าดวลครั้งนี้จะมีผู้ชมมากมาย จูจูทิงสังเกต ใช่ ไดหมู่ไปตอบ เพราะนี่เป็นการท้าดวลครั้งแรกของเชรกในฐานะผู้พิทักษ์ราชา ทุกคนอยากเห็นว่าเรามีความสามารถแค่ไหน เมื่อใกล้ถึงลานสังเวย ทีมเห็นสิ่งที่น่าประหลาดใจ นั่นคือลานสังเวยลอยอยู่กลางอากาศ นี่คือพลังของผู้ดูแลดั้งเดิม เท่ายิ่งอธิบาย ลานสังเวยจะปรากฏเฉพาะเมื่อมีการประลองเท่านั้น สะพานหินยาวทอดจากพื้นดินขึ้นไปยังลานสังเวย และมีทีมศิลาเวทรออยู่แล้ว พวกเขามาก่อนเราหนึ่งหรงหรงสังเกต ไม่เป็นไร ถังซานตอบ เรามาเพื่อชนะ ไม่ใช่มาเพื่อเร็ว ทีมเริ่มเดินขึ้นสะพานไปยังลานสังเวย พร้อมสำหรับการท้าดวลที่กำลังจะเริ่มต้น เมื่อทีมเชรกขึ้นไปถึงลานสังเวย พวกเขาเห็นทีมศิลาเวทรออยู่แล้ว หัวหน้าทีมศิลาเวทเป็นชายหนุ่มร่างใหญ่ที่มีจิตวิญญาณยักษ์ เขามองมาที่ทีมเชรกด้วยสายตาที่เย็นยะเยือก เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา พวกคุณมาสาย แต่ไม่เป็นไร เพราะพวกคุณจะแพ้อยู่ดี เราจะเห็นกัน ถังซานตอบอย่างสงบ เท่ายิ่งและอาจารย์ใหญ่ศิลาเวทเดินมาพบกัน ตามธรรมเนียมโบราณ การท้าดวลจะเริ่มต้นในอีกหนึ่งชั่วโมง พวกคุณมีเวลาเตรียมตัว ทีมเชรกใช้เวลานี้สำรวจลานสังเวย มันแบ่งเป็นสามเขตชัดเจน ตรงกับสามบททดสอบที่พวกเขาได้ฝึกมา ดูเหมือนว่าการจำลองของเราจะช่วยได้มาก ได้หมู่ไปวิเคราะห์ แต่จำไว้ว่าถังซานเตือน การท้าดวลจริงจะยากกว่าการจำลองมาก ในขณะที่ทีมเตรียมตัว ทีมศิลาเวทก็กำลังวางแผนอยู่เช่นกัน พวกเขามีสิ่งมีชีวิตลูกผสม แต่เรามีแผนพิเศษสำหรับมัน หัวหน้าทีมศิลาเวทกล่าว การท้าดวลกำลังจะเริ่มต้นและทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสามารถของทีมเทรค